สวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยวัยรุ่นอเมริกาทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาอัดคลิปนะครับ เหมือนเดิมอีกแล้ว ใช่ อัดคลิปคนเดียว อีกแล้ว วันนี้ก็จะมาเล่นในรหัสใหม่กันนะ ซึ่งใครเจอผมก็มาทักทายกันได้นะครับ นี่คือตัวของผมนะครับ จะใส่ตัวนี้บางครั้งนะครับ ขอเซฟแป๊บ ปิง ตอนนี้ก็เซฟเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวจะให้ดูแล้วกัน ขอไปแต่งก่อน ปิ้ง <laughs> ไม่รู้ว่าจะใส่เพลงดีไหมเนี่ย ไม่รู้อะกลัวติดลิขสิทธิ์ ไม่ใส่แล้วกัน กับตัวนี้นะครับสองตัวนี้คือตัวแทนของตัวผมนะครับ ใครเจอผมก็เข้ามาทักกันได้แล้วกัน ซึ่ง ก็มาให้ดูชื่อหรอก โอเค ไม่ตัดก็ได้ ก็เดี๋ยวรอตอนเข้าไปในเกมเลยสักกัน อุ้ยโอเค warp เข้ามาเร็ว ซึ่งเหมือนตอนนี้ก็จะมีคนเรียกกันด้วย ทักทายไปก่อนละกัน ซึ่งก็อย่าลืมไปกดติดตาม TikTok ผมด้วยละกัน ซึ่งวันนี้ก็จะมาสร้างบ้านกันเล่นๆเฉยๆนะเพราะก็เบื่อนะ แล้วก็อยากลงคลิปซะหน่อยด้วย อ้าว นี่คือหมอก โอ้ยสวยเนาะ คือตอนนี้คือคืนหมอกเนี่ย แบบมันก็เหมือนจะเช้านะ แต่จริงๆมันก็ไม่เช้า จริงๆมันก็เช้านั่นแหละ แต่มันจะเป็นหมอกทำให้พนักงานอีเกียสามารถเดินได้ คือตอนนี้ผมต้องรีบสร้างบ้านชั่วคราวก่อน อัดยัง โอเค ผมว่าผมต้องถือไฟไปด้วย ก็ผมกลัวมันมืดไง แล้วคือแบบผมเล่นในมือถือด้วยก็อาจจะแหลกๆแบบที่คือเรียกว่าได้ที่ลงมาแช่โอ้ยสปอยเพลงนี่หว่าลิขสิทธิ์อีกแล้วมั้ยเนี่ย คือแบบเมื่อกี้ก็เพิ่งเล่นเสร็จนั่นแหละ แล้วก็มาอัดต่อเพราะอยากแคสเกมนะตอนนี้ พอดีเบื่อเบื่อโอ๊ย ไม่รู้ว่ามุมมองท่านผู้ชมจะแหลกหรือเปล่านะ แต่ของผมแหลก แหลก แหลกเลยแหละ และตอนนี้ผมก็จะต้องหาไฟกันแล้วกัน ซึ่งผมไม่รู้นะว่ามันแบบดูตรงไหนอะว่าเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ผมไม่รู้อะ ถ้าใครรู้ก็บอกมาได้นะ คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้เลย และสำหรับผู้ที่มาติดตามใหม่ก็และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะครับ และไม่รู้ว่าไปลบเมมเรื่องอะและคลิปล่าสุดนั่นก็คืออัดกับเพื่อนไปใช่ไหมซึ่งนั่นคือคลิป <laughs> คลิปเก่า โอ้ no อัพปิ้วโอ้ผลักไม่ได้ ตอนนี้ต้อง mark ไว้ก่อน งานยานั่นยาเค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 เอาก่อน เอาก่อน เอาเก็บปิ้ง โอเค คือแบบ มันคืนหมอกแล้วเหมือนมันจะตีแรงแต่มันเดินช้านะ เดินช้าแต่ตีแรง ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเสีย แล้วทำไมกล่องยาลอยได้วะ อันนี้ก็จะเงียบๆนะแล้วกันเดี๋ยวค่อยใส่เพลงนะแล้วกันพอดีเบื่อๆ คือก็ไม่มีอะไรจะพูดด้วยไงอีกอย่างเซิร์ชโอ้ยโด Help me please คือผมไม่รู้แล้วว่าผมจะรอดได้ไงอ่ะ รู้สึกหมดท้อกับความหวังของตัวเองอะเนี่ยว่าจะรอดได้เนี่ย so sad มาก ตอนนี้ทางเลือกเดียวนั่นก็คือต่อบันไดไปอ่ะ อันนี้เราหาพื้นดีกว่าเก็บไว้ซึ่งผมเห็นเขานิยมมันใช้ดีนะ แล้วก็ดีด้วย โอ้โห นี่กูเลือกมาสร้างผิดที่หรือเปล่าครับพี่ พี่บอกดีๆก็ได้นะครับ ไม่ต้องใช้กำลังนะคะพี่ ไม่ต้องใช้กำลังก็ได้ครับพี่ ท่านพี่ โอ้โห ผมว่าชีวิตนี้ผมดีแล้วล่ะ เก็บยา <laughs> ผมคิดว่ายาน่าจะต้องสำคัญแล้วล่ะจังหวะนี้ไฟด้วย โอ้ คือตอนนี้เราต้องหาไฟจิ มันเพิ่งอยู่นู่นไม่ใช่หรอ โอ้ยโน โอ้ย ไม้แบบนี้เหมาะกับการทำบ้าน โอ้ว้าว ดูนี่สิจอส มันอยู่ท้ายแมปแล้วล่ะ มันยาได้ใช่ไหม ไม่มีพี่คนไหนมากวนฉันใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ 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 กล่องยาลอยได้ ใช่ไหมล่ะ กล่องยาลอยได้ ฉันเชื่อในมั่นในตัวนายนะ มันเป็นอะไรอะครับ โอ้ดีแท็กโอ้สวัสดีครับดีแท็กเฮ้เออกูเล่นมุกอะไรของกูก็ไม่รู้ คือ ผมเก็บยามาเยอะมาก ซึ่งก็เข้ามาพร้อมกันนั่นแหละ แล้วตอนนั้นก็เพิ่งเข้าแล้วผมก็แบบไปดู YouTube สักนิดนึง โอ้จีเนียสแม่สาวน้อยแม่สาวน้อยฉันขออยู่สงบสงบก่อนได้ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ กล่องยาลอยได้ โอ้ my god สไปเดอร์แมน โอ้ไม่นะ มันตามฉันมาแหละปีเตอร์ มันตามฉันมา มึงเป็นสไปเดอร์แมนหรือไง อีเซิร์ตกูนึกว่ามึงเป็นสไปเดอร์แมนนะเนี่ย แม่ง กูไม่ใช่คนดัง แต่กูหล่อด้วยดิ เออ เหมือนชมตัวเองอะเหมือนคนกากแล้วชมตัวเองอะใช่กูกาก แม่งเหมือนด่าตัวเอง ใช่กูด่าตัวเอง ใช่มึงด่าตัวเอง ใช่กูด่าตัวเอง โอ้โนกลิ่นรองเท้าเธอหอมมากเลย ว้าว กูไม่รู้ว่าพันยายังไง โอ้ ฉันพันยาไม่เป็นเหรอจอร์จแล้วนายหายไปไหนแล้วล่ะจอร์จปีเตอร์ ว้าวนายวิ่งเร็วมากเลยอ่ะ นายวิ่งเร็วจริงๆอะ โอ้โห จอร์จนายไม่ต้องมาหาฉันก็ได้ ฉันไม่เป็นไรหรอก นายไม่ต้องมาหาฉันก็ได้นะจอร์จนายไม่ต้องมาก็ได้ จอร์จบอกว่าเกรงใจ เกรงใจ เกรงใจ กูออกมาจากบ้านได้ไงเบิร์กช่วยกูด้วย โอเค ตัดไปตอนใหม่เลยแล้วกัน ตัดไปตอนเช้าแล้วกัน ทุกคนผมเจอ SCP ที่ไม่สามารถหาตัวมันได้ละ มันอยู่ไหนล่ะปีเตอร์ ซึ่งผมเคยเจอมันมาหลายรอบแล้วแหละท่านผู้ชม ซึ่งตอนนี้ผมก็สุดแสดมากๆเลยอะ โอเค คือเมื่อกี้ผมบอกว่าจะตัดไปตอนเช้าใช่ไหมโอเคไม่ตัด ไรเนอร์ ที่นี่มาที่ไหนกันล่ะไรเนอร์ มันถูกมาเฟียมาถล่มเหรอไรเนอร์ หรือประยุทธ์มาล้างแค้นเหรอไรเนอร์ โอเคสรุปคือ ยังไงฉันก็หานะไม่เจอหรอกเพราะฉัน มีแต่แอปตัดต่อกากๆนี่นะ เดี๋ยวซาเกโยถ้าใครอยากถามว่าผม ตัดต่อโดยใช้แอปอะไร บอกมาได้ และกูวาดรูปโดยใช้แอปอะไรกูเดี๋ยวกูก็จะมาถาม เดี๋ยว กูขอมาก่อน นี่คือสมบัติของ ผมสวดมนต์วัดไหนเนี่ย ซากิโยซากิโย ฮิโตซา เกโย อะไรเนี่ย เพื่อนกูเป็นเซนิสึแล้วเนี่ยตอนเนี้ย นันจิโร่เบงเหมือนกูสปอย โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็จะออกไปกันนะครับ ท่านผู้ชมโดนหลอกนะ ผมเขียนสดๆเองครับท่านผู้ชม เนี่ยปีบสมมตินะว่าผมจะแบบเขียนคำว่า ไม่ใช่คำนี้ ฮิมิดิกาดิกาดิมามาชิเมฮิโตฮิมิดิกิดิกิใครจะไปเขียนแล้วท่านผู้ชม ไอสัตว์แม่งโง่มากเลยท่านผู้ชม เหมือนกูด่าท่านผู้ชม เสียใจ ที่ด่าท่านผู้ชมเหมือนกูเล่นละครน้ำเน่าอยู่เลยไอสัตว์ นอนทำไมกูนอนไม่ได้ ก็ได้อะไรเนอะฉันจะเอาเตียงมาให้อีกเตียงแล้วกัน เพื่อฉันคิดว่าฉันจะสามารถลอยได้ซาซาเกโยซาซาเกโยฮิโตซาซาเกโยซาซาเกซาซาเกไรงกุซาซาเกโยท่านผู้ชมครับ ผม คนแรกของประเทศไทย ท่านผู้ชมคิดว่าผมจะตกนะสิ ไม่ใช่หรอก ผมน่าจะไปอวกาศไงล่ะ <laughs> กูจะไปอวกาศ ยังไงรู้ไหมล่ะ กูจะไปอย่างนี้ไงล่ะซาซาเกโอซาซาเกโอฮิโตซาซา SCP ไม่เห็นกูได้ไงวะ กูอยู่บนหัวมึง ESCP โง่ซาซาเกโอ กูอัดมาเท่าไหร่เนี่ยไม่แค่นี้กูอัดมาตั้ง13 นาที แม่งเด็กตาแฉะ ไม่ช้า ซาซาเกโย ทุกคนคิดว่าผมจะใช้มุกประหลาดประหลาดนะสิ ทุกคนอาจจะบอกว่าไม่ใช่ โอเค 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 ได้ โอเค โอเค ทุกคนคิดว่าผมจะกระโดดไปตายใช่ไหมล่ะ ไม่ โอเค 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 เล่นมุกนิดหน่อยกับกูก็ไม่ได้เลย ซาซาเกโยซาซาเกโยฮิโตซาซา กูรู้สึกเหมือนกูจะตก ซาซาเกโย ซาซาเกโยฮิ สวัสดีจ้า ซาซาเกโย ซาซาเกโย โอเคท่านผู้ชม ตอนนี้ผมมาถึงดาวอังคารแล้วนะ ผมก็ได้ปักธงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ปักธงกระเทียมดินปิงปักไฟ เอ๊ะ ซาซาเกโยซาซาเกโย กูเซ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า กูน่ะ ไร้ค่าอย่างนี้เหรอ ซาซาเกโยซาซาเกโยฮิโตช ซาเกโย มึงคิดว่ามึงจะมาหากูได้ ปุ้ม เป็นไงล่ะท่านผู้ชม ผมมีพระเจ้าคุ้มครองอยู่ โอเคท่านผู้ชม โอ้ว้าว ผมเจอของดีซะแล้วสิ เพนกวินไงล่ะ แล้วมึงจะนอนตาแฉะอยู่ตรงนู้นทำไมวะ โอเค กูขอปล้นอาหารละกัน โอเค หมูมีแค่ปลาฉลามน้อยๆเองอะ กูไม่อยากตายโดยปลาฉลามนะ อันนี้หัวจมดินไปซะ ซาซาเกโย ซาซาเกโย งั้นกูขอยึดพื้นที่นี้ละกัน ซาซาเกโย สู้ๆ คน นี่คือประติมากรรมครั้งใหญ่ของโลกครับ ดูเอาไว้ให้สิ้นตาเลยครับ แม่ง อะไรของมัน ซาซาเกโย กูมีบ้าน ซาซาเกโย ชิชูชูชูเกโย กูรอดแล้ว แค่นี้กูก็รอดแล้ว ซาซาเกโย แล้วบ้านมึงก็จงหายไปตลอดกาลซะ จงงัง ซาซาเกโย ซาซาเกโย เพื่อน ทุกคน จงดูสิ่งนี้ไว้ และจงทำตามกัน รู้ไหมอะไร พังบ้านคนไงเหรอ เนี่ย กูจะพูดสำเนียงอังกฤษหาเพื่อนมึงสิ โอเค กูไม่พูดคำนั้นนะ นะ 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 กูดูอะไรของกู กูควรนั่งกินไอศกรีมชิวๆนะ ยำน้ำน้ำยำน้ำน้ำ แล้วก็ ฉันต้องขึ้นไป ใช้วิธีนี้ กูแค่ปรับมุมแค่นี้ไม่ได้ไงวะ ซาเกโอซาเกโอชิโตซาเกโอ คือตอนนี้ผมจะทำบ้านลอยฟ้านะ จงเรียนรู้และทำตามข้าไว้ซะ กูเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ากูสามารถอัดได้ขนาดนี้เลยนะ โดยที่เมมกูไม่เต็มอ่ะ กูเพิ่งรู้จริงๆนะเนี่ยแม่ง โอ้ยแล้วป่านนั้นกูจะอัดไป8 นาทีเพื่ออะไรวะ โทษนะครับท่านผู้ชมที่พูดคำหยาบ แต่มันจริงอ่ะ ผมไม่รู้จริงๆนะเนี่ยว่ามันสามารถอัดได้เยอะขนาดนี้เนี่ย โคตรดีใจเลยว่ะท่านผู้ชม ที่กูยังไม่รู้เลยนะ สเกโอ ผมคงต้องขอยืมไม้จากเพื่อนบ้านแล้วอะ ตอนที่ผมไม่มีไม้อะนะ คือตอนนี้ผมต้องอยู่อย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน คือตอนนี้ผมยังไม่มีอะไรไง ปล้นไฟเขาด้วยเป็นไงกูเลวปะล่ะ พูดเหมือนแบบดีใจอะที่ตัวเองเลว ผมต้องปักไฟไว้ก่อนอย่างน้อยหนึ่งอัน ที่โต ต่อไปก็ปูพื้นบ้านนะคะท่านผู้ชม ก็ขอตัดไปตอนเสร็จเลยละกัน อ้าว เมื่อกี้ผมไม่ได้ถ่าย อ้าว เดี๋ยวกูขึ้น เดี๋ยวผมจะให้ดูเลยว่าเมื่อกี้ผมเจออะไร ท่านผู้ชมดูนะ แม่งกูเจอเชี่ยอะไรของกูวะเนี่ย กูเจอประแจครับ ถ้าเกิดเราไปเก็บมันเนี่ยมันก็จะบอกว่า stop ส่วนถ้าเกิดเรายกมันเนี่ยมันก็จะบอกว่า no ครับท่านผู้ชม คือถ้าเกิดใครเจอเนี่ยฝากบอกด้วยนะว่ามันคือ Easter egg หรืออะไรครับ ผมไม่รู้จริงๆอ่ะ คือเพิ่งเจอครั้งแรกเลยอ่ะอันเนี้ย เนี่ยที่ผมวงกลมไว้เนี่ย งง <laughs> กูงงจริง กูงงจริงนะว่ามันคืออะไร คือกูงงของจริงนะเนี่ย <laughs> อะไร มันคือสิ่งใดจ๊ะ คือสิ่งใด ส่วนถ้าเกิดใครอยากพูดคุยกันก็ มาพูดคุยกันใน Discord ได้นะ ก็ ตัดเหมือนเดิมจ้ะ ซึ่งก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แป๊บ ไม่มีอีก ซึ่งวันนี้ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยกมือได้ไหม เดี๋ยวมันเห็นหน้ากูนี่หว่าไอ้สัตว์ ต้องดีนะที่นอนเล่นอยู่ที่นอนแป๊บนึงครับ ซึ่งก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ ก็ผมคิดไว้แล้วว่า ผมจะ ไม่เปิดหน้า ส่วนถ้าใครอยากให้ผมเปิดหน้าก็ บอกกันมาได้นะ สวัสดีครับ ผมใช้อวตารไปแล้วกัน ผมไม่เปิดหน้าไงผมก็เลยใช้อวตารไปแทนแล้วกันแต่ให้ไปเห็นเสื้อผมไปก็ได้ ว้าวเห็นหน้ากูอีกแล้ว โอเค แล้ววันนี้ก็กราบสวัสดีครับ ให้เห็น แค่จะ ให้เห็นแค่ตาแค่นี้แหละ ไปละเจอกัน